สวัสดียามเช้าทุกคนนะคะ วันนี้พี่นุ่มก็ดีใจกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่ ได้รับเนี่ย เครื่องหมายแบบเนี้ยนะ คือคือนิมิตหมายที่ดีของเราถูกต้องไหมคะ คือเหมือนเขาให้การเข้าถึงของเราเยอะ แล้วก็คือความเป็นต้นฉบับสูงของเรา เขาคือจะเพิ่มรายได้จากความเป็นต้นฉบับสูง แล้วเขาเหมือนจะแบบ จะเหมือนจะส่งนำส่งคลิปเราไปตามกลุ่มเป้าหมายต่างๆ ทำให้ยอดการเข้าถึงเราเพิ่มขึ้น และพอยอดการเข้าถึงเพิ่มขึ้นน่ะ รายได้เราก็ต้องตามเข้ามาใช่ไหมคะ ก็ดีใจกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่ได้รับเครื่องหมายเหมือนกัน เพราะว่าพอพี่นุ่มตื่นเช้ามาพี่นุ่มต้องเข้าดูแดชบอร์ดทุกวัน แล้วมาเจอแบบเนี้ย ก็ดีใจค่ะ เพื่อนๆคงได้รับเหมือนกันเนาะ อย่าลืมเข้าไปเช็คดูกันด้วยนะคะว่าทุกคนได้เหมือนกันไหม ก็ใครที่ได้ก็ดีใจด้วยนะคะ ก็คือนิมิตหมายที่ดีสำหรับตัวเรา ดีใจ นะ แล้วก็พยายาม ทำความเป็นต้นฉบับสูงลงลงไปในคลิป คือการมีตัวเราอยู่ในคลิปด้วย ดีใจค่ะที่ได้รับแบบเนี้ย เพราะว่าตอนเนี้ย Facebook อ่ะเขาเขาต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราต้องทันเขานะคะ แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมไปอัปเดต Facebook ให้เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันนะคะ คือจะได้ทันเขาและทันข่าวสารเขาเวลาเขาส่งอะไรมานะคะ ดีใจค่ะ ขอบคุณนะคะที่แบบ ส่งมาให้เราอย่างเงี้ย ก็เป็นเหมือนขวัญกำลังใจให้กับเราใช่ไหมคะ เราก็ดีใจที่เราได้ คนที่ได้ก็ย่อมดีใจเหมือนพี่นุ่มใช่ไหม นะเราก็รีบลงคลิปกันเลยค่ะ เพราะว่า เขาส่งการเข้าถึงมาให้เราแล้ว การแบบเพิ่มรายได้ให้เราอีกทางหนึ่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ